Just hey
สวัสดีครับ
hey
ฮัลโหล
hey hey
test test test
hey hey
Test
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
one two one two
อ่า วี สิบห้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิววียี่สิบสองค่ะ
อ่ะคชาพูดใส่ไมค์มาครับ
สวัสดีครับ ฮัลโหลคชา วี สาม ครับ Hey
พูดมาเรื่อยๆครับ
Hey คชา วี สาม ครับ วี สาม ครับ วี สาม ครับ
อ่ะโอเคเต้ครับ
เต้ครับ วี หก ครับ
เออคชาคชาพูดอีกทีเอาเอาเต็มเสียง
คชา วี สาม ครับคชา วี สาม ครับ
อ่ะโอเคครับเอ่ออ้นครับ
วียี่สิบเข้าห้องน้ำครับสักครู่ครับ
โอเคดิวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิววียี่สิบสองค่ะ ดิววียี่สิบสองค่ะ
ค่ะแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวีสิบห้าค่ะ
ดีมาก
ดิววียี่สิบสองค่ะ
จ้ะเอ่อขาดอ้นเนอะ
เสียงไม่ป่วยค่ะ
ขาดอ้นเนอะ
นิวสวัสดีครับ
ค่ะ แพรวสิบห้าค่ะ
ปั๊บก็ ผู้ชาย ผู้หญิงก็เดินตามพอจบรอบปั๊บ มองครับทีละคนก็จะเดินอ้อมไปซ้าย แล้วก็ท่อนเน่เน่เดินอ้อมไปขวา ตามบล็อกครับโอเคครับ
รออ้น รออ้นใช่ไหมคะ รออ้นเนาะ
มาแล้วครับ วี ยี่สิบครับ วี ยี่สิบครับ
พร้อมนะครับ
อ้น วี ยี่สิบครับ
อ่ะแบงค์พร้อมไหมครับ ปิดครับห้าสี่สามสอง
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเป็นพันๆให้เธอรู้
ให้ทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่ง ด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อาจจะมีเพลงเพลงหนึ่งตอบเรื่องราวที่ดีๆเตือนให้รู้ ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป และทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้นั้นยังมีรักอยู่ เคยเป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป ไม่เปลี่ยนไป ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน เราจะมี กันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป ตลอดไป ก็เพราะหัวใจเราผูกกัน
โอเค เท่าที่สังเกตนะครับทีมนี้บีทค่อนข้างดีเลย คือสั้นยาวเนี่ย ดี ได้ฟังดนตรีชัดไหม ดนตรีได้ยินชัดนะ ให้ให้นึกสมองเสียดเสี้ยวนิดนึงนึกว่าดนตรีอยู่แถวๆนี้ด้วยคือเสียงกลองอะตามมาหมดเลยอยู่ในใจหมดเลยนะดีแล้วดีแล้ว แท็บ จังหวะเพราะมันมีเพลงเพลงเป็นเพลงมีจังหวะใช่ไหมครับโยกได้โยนได้ น่ารักน่ารักธรรมดาธรรมชาติเลย โอเคร้องไปให้ถึงต่างจังหวัด ทั่วประเทศทั้งหมด ผู้ชายก็โอเคดีแล้ว คุณดิวครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ลืมบล็อกอะไรป่ะ บล็อกเดินลืมไปป่ะ ไม่มีใครเดินขึ้นไป เออไหนไหนขอไปใหม่ซิตรงตรงห้าคนน่ะ เซเซเดินเร็ว อ่ะสมมติแล้วไงต่อใครร้องใครร้องแพลวถบมาหน่อยแพลวถบอ่ะไหนใครร้อง ที่ต้องเดินขึ้นอะค่ะ ผู้ชายเดิน
ทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่
แล้วไงอีก
เป็นยังไงในตอนนี้
ตอนนี้คอยรู้
ผู้หญิงเดินขึ้นเปล่า
ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป
เนาะมีอันนี้แล้วก็ตอนที่คชากับเต้เดินอ้อมอ่ะ คชาร้องก่อนหรือร้องพร้อมกัน ร้องก่อนคชามานี่ดีกว่า มาเลยสมมติอ่ะเดินมา แล้วค่อยอ้อมเลี้ยวไป อ่าแล้วเต้ก็อ้อมมานี่แล้วอ้อม
ที่เราต่างมีความฝัน
มาคนละทีอ่ะใช่ไหมคะแล้วก็ตอนของอ้นแล้วผู้หญิงสองคนเดินมาพร้อมกันอันนั้นดีแล้ว เนาะอ่ะโอเค ตอนตอนตอนต้นตอน intro คุณนิวขอเดินออกมาดีกว่า
ครับ
มาเป็นแถวเดียวกันเลยห้าคน เลือกเอาเลย คชานำมา
พี่เบียร์สนุกอะไรคะ
โอเคค่ะพร้อมค่ะ
Standby นะครับ เอ่อมีนิดเดียวครับคชากับแพรวได้ยินไหมครับ
ครับ
เอ่อหนูสองคนนะ เวลาที่มาอยู่กับตรงเพื่อนๆข้างหน้า พยายามมี eye contact กับเพื่อนในกลุ่มเยอะขึ้นกว่านี้หน่อยนะครับ
ครับ
อ่ะพร้อมครับ control เชิญ
วันเวลาดีๆเหล่านั้น เธอยังคงจำมันได้ไหม วันที่เคยร่วมทุกข์และสุขจนล้นหัวใจ วันที่เราได้ผ่านมาด้วยกัน
แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนั้น อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่งถ่ายทอดเรื่องราวเพลินเพลินเพลินให้เธอรู้
ในทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่แห่งนี้นั้นยังมีรักอยู่ แค่เป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าจะไม่มีเปลี่ยนไป ในทุกๆครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ เราจะมีกันและกันเป็นหนึ่งในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน
วันที่เราไม่เคยย่อท้อ วันที่เราต่างมีความฝัน และทำทุกๆสิ่ง ด้วยหัวใจเดียวกัน เธอยังคงจำมันได้ใช่ไหม แต่ว่าเวลาที่ผ่านพ้นไป อาจจะทำให้ใจของใครลืมสิ่งนี้ อยากจะมีเพลงเพลงหนึ่ง ตอน ที่ดีๆเตือนให้รู้ ทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ยัง มันยังมีรักอยู่ แค่เป็นยังไงในตอนนี้ขอให้รู้ ว่าเธอไม่มีเปลี่ยนไป และทุกทุกครั้งที่ได้ฟังเพลงนี้ก็ขอให้รู้ที่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไร เราจะมีกันและ ในดวงใจตลอดไป เพราะหัวใจเราผูกกัน
โอ้ยรู้สึกดีจังเลย จริง ๆ ดีมากๆเลยตอนนี้ทุกอย่างลงตัวแล้ว ไม่ว่าจะเป็นมอนิเตอร์นะครับ ได้ยินชัดมากเลย ใช่ไหมแพรวาได้ยินชัดไหมครับ ตอนนี้เคลียร์มากเลย รู้สึกได้ยินชัดขึ้นไหม แล้วก็ความกลมกลืนน่ะดีแล้ว ขอดีกว่านี้อีกอ่าเมื่อกี้ได้ A นะ เอา A บวก นี่ตาคือเล่นเล่นเล่นกับคนไปเลย เล่นกับคนดูไปเลย อ่า
กลัว
ยังไม่ใช่เด็กแนวตอนนี้เพลงนี้เอาแบบ
ครับ
ซื่อ
ต้องหล่อต้องหล่อ
ๆหล่ออยู่แล้ว หล่อจนน่ารำคาญไป
เป็นใครพี่แมว
เป็นพี่หมี
กัน
ไม่ต้องมีคำบรรยายค่ะ นอน
ต้น